ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดกันถึงพญามัจจุราชนั้นแล บุคคลที่จะตายก็ตายที่ว่าบุญนั้นไม่รักษาแล้ว คือประมาทในบุญ ในทาน ในศีลนั่นเอง บุคคลที่ไม่มีภัยแล้วเรียกว่าบุคคลนั้นมีหลักยึดแล้ว เชื่อมั่นแล้วในพระรัตนตรัย นั่นคือที่หลบภัยโดยแท้ โยมมีกันแล้วหรือยัง ถ้าโยมยังไม่มี หรือยังไม่เชื่อในพระพุทธ ไม่เชื่อมั่นในพระธรรม ยังไม่เชื่อมั่นในพระสงฆ์แล้ว โยมก็จะรอดปลอดภัยจากภัยไม่ได้ โยมจะนอนที่ใดก็ตาม ที่ว่าแข็งแรงที่มีที่ว่าให้ความปลอดภัยโยมได้ โยมก็ไม่พ้นภัยไปได้ เพราะกรรมไม่ว่ามนุษย์ผู้ใดจะอยู่ที่ไหน เขาย่อมเห็นกรรมโยม ทำไมถึงกล่าวเช่นนี้ โยมทำกรรมชั่วโยมรู้ไหม เมื่อโยมทุกข์น่ะ โยมรู้ไหม ก็ไอตัวรู้นั่นแหละ มันบอกว่าโยมอยู่ที่ไหน มันอยู่ในใจของโยมนั่นแหละ แต่ถ้าใครที่มีพระรัตนตรัยแล้ว มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์แล้วเป็นที่พึ่งพาแล้ว เป็นสรณะแล้ว โยมจักไม่มีความกลัว คือโยมจะมีสติตื่นรู้อยู่ตลอดเวลา สตินั้นที่โยมไประลึกถึงนั้นแล เขาจะพาโยมไปพ้นภัย ว่าที่ที่ใด ที่ตรงไหน ที่พ้นภัยได้ แล้วโยมไม่ต้องมาถามฉันว่า ที่ตรงนี้ที่ฉันอยู่จะพ้นภัยไหม โยมไม่ต้องมาถามหา โยมอยู่ที่ไหนก็ตาย เพราะไอ้นั่นมันกลัวตาย โยมก็ตายทั้งเป็นแล้ว เข้าใจไหม แต่ถ้าโยมไม่อยากตาย โยมต้องมารู้ เรียนรู้ รู้จักความตายเสียก่อน ความตายมันมาพร้อมกับความกลัว บางคนถามว่า เดี๋ยวก็ตายแล้ว ก็เฉยกันหมด เพราะอะไรล่ะ ก็ตอนนี้ยังไม่ตายนี่ โยมไม่รู้หรอกว่าโยมจะตายเมื่อไหร่โยมรู้แต่เวลาเกิด แต่โยมไม่รู้เวลาตาย ฉันจะบอกให้ เวลาตายของโยมนั้นตายตอนไหน จะตายตอนไหนโยมรู้ไหม ใครบอกได้บ้าง ตอนโยมเกิดมาอย่างไรเล่า บิดามารดาให้โยมเกิด หรือว่าใครเกิดจากอย่างอื่น มีไหม เมื่อโยมเกิดจากบิดามารดาแล้ว ตอนตายล่ะ ใครเป็นผู้ทำให้โยมได้ตาย ใครมาพลัดพรากจากความตายถ้าโยมบอกว่าบิดามารดาเป็นผู้ให้ชีวิต เป็นผู้ให้กำเนิดโยม แล้วความตายล่ะ ใครพลัดพราก ตอนโยมเกิดน่ะโยมได้อะไรมาจากบิดามารดาโยมได้จิตวิญญาณมาไหมแล้วความตายนี้คือพญามัจจุราชก็คือเขาจะมากระชากวิญญาณโยมหรือแล้วเขาจะกระชากตอนไหนเล่า แล้วบุญน่ะมันไปไหนล่ะตอนนั้นบุญไปไหนท่านท้าวพญามัจจุราชถึงมากระชากจิตวิญญาณออกไปได้ถ้าท่านไม่มากระชากจะหมดลมได้ยังไงเล่าถ้าโยมไม่มีเรื่องกับใครเขาจะมากระชากต่อยโยมไหมโยมไปทำกรรมไว้ไหมแสดงว่าบุญนั้นจึงสำคัญแล้วบุญนั้นทำได้ตลอดไหม แล้วมันเกิดจากไหนเล่าบุญเกิดจากอะไรบ้างเล่า บุญก็เกิดจากทานศีลภาวนา ศีลน่ะเมื่อโยมจะหลับจะนอนก็ควรหมั่นระลึกก่อนนอนก็ระลึกถึงศีลได้ก็เป็นบุญแล้วศีลก็รักษาโยมฉันจึงบอกว่าเมื่อโยมมีศีลอุปมาเหมือนกำแพงแก้วทั้ง7ชั้นมาปกป้องคุ้มครองโยมเรียกว่าบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลสำเร็จด้วยการให้ทานการให้ทานในขณะที่โยมนั้นจะนอนแล้วโยมจะไปให้ทานได้อย่างไร สงสัยไหมโยมก็ลดละโลภโกรธหลงโยมไปโกรธใครไว้ล่ะโยมก็ลดให้เขาสิให้อภัยทานเขาสิเมื่อให้อภัยได้แล้วจิตโยมก็เป็นบุญแล้วบุญกุศลบารมีโยมก็แผ่เมตตาออกไปสิให้ใครอีกล่ะอย่าลืมเมื่อกรรมปัจจุบันเมื่อโยมมีอาฆาตพยาบาทต่อผู้ใดในอดีตนั้นโยมก็ยังมีอยู่ก็ให้กรรมเก่าโยมไงล่ะให้เจ้ากรรมนายเวรถ้าจะเปรียบว่ากล่าวอย่างนั้นก็ได้นี่เรียกว่าการให้ทาน บุญสำเร็จด้วยการให้ทานเมื่อโยมให้ไปแล้วทานนั้นจะกลับเป็นบารมีเรียกว่าทานบารมีเพราะทานก็เป็นบารมีอย่างหนึ่งสำเร็จด้วยการภาวนาก็จิตโยมเมื่อสงบแล้วมันตั้งมั่นแล้วโยมก็ภาวนาได้ให้จิตใจมันตั้งมั่นให้เข้าถึงคุณงามความดีเข้าถึงศีลเข้าถึงสมาธิแล้วมันก็สงบไปเองเมื่อธาตุดินน้ำลมไฟมันสงบแล้วมันก็จะหลับตอนนั้นที่โยมนอนไม่หลับก็เพราะธาตุไม่สงบเข้าใจไหม จึงได้บอกว่าพญามัจจุราชนั้นแลบุคคลที่จะตายก็ตายที่ว่าบุญนั้นไม่รักษาแล้วคือประมาทในบุญในทานในศีลนั่นเองงั้นก่อนนอนขอให้โยมจงรักษาศีลระลึกถึงศีลแล้วก็ให้ทานให้อภัยทานคือละความโกรธสิ่งไหนที่อยากได้ถ้าคิดแล้วระลึกแล้วมันก็เป็นทุกข์ก็ให้วางเสียสิ่งไหนที่มันหลงก็ให้ภาวนาให้มากคือการเจริญปัญญา นี่เรียกว่าเป็นบุญ บุญตรงนี้เมื่อโยมแผ่ออกไป ก็เรียกว่าจะทำให้โยมนั้นมีความอายุยืน แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะพ้นตาย แต่ถ้าโยมจะตายนั้น โยมจักได้สร้างบุญใหญ่ก่อนตาย วันข้างหน้าไม่อาจรู้ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ที่รู้ได้ในปัจจุบันก็คือเรานั้นทำอะไรอยู่เท่านั้นพอ การรู้ปัจจุบันนี้แลเรียกว่าตัวสติ คือการระลึกได้ในอารมณ์ปัจจุบันนั่นเอง บุคคลเมื่อรู้ในปัจจุบันได้อยู่บ่อยๆแล้วไซ ย่อมกำหนดรู้ได้ในอนาคตที่จะเกิดขึ้น โดยธรรมของจิต อันบุคคลใดได้เจริญสติอยู่ ภาวนาอบรมบ่มจิตอยู่ ไม่ขาดแล้วจากความเพียร ย่อมไม่เกินวิสัยของบุคคลผู้นั้นที่จะรู้ได้ในอนาคต ตัวสติปัญญานี้แล จะนำพาให้โยมนั้นอยู่รอดปลอดภัยจากภัยทั้งปวง ก็ด้วยอำนาจแห่งศีลที่โยมนั้นได้เคยรักษา ไม่มีใครในโลกนี้ที่จะเป็นที่พึ่งพาได้นอกจากตัวของเราเอง เมื่อมีโอกาสในขณะที่มีลมหายใจอยู่ อย่าได้ประมาทกันเลย ในการประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงทาน ศีล ภาวนานี้แล คือเสบียงบุญของโยมโดยแท้ ที่จะติดจิตวิญญาณของโยมไปได้ ฉันนั้นได้แค่บอกทางว่าทางนี้ควรเดิน ทางนี้ไม่ควรเดิน ทางนี้จะมีภัย ใครผู้ใดเชื่อหรือไม่นั้น ก็สุดแล้วแต่อำนาจวาสนาบารมีแห่งกรรมของสัตว์โลก ขอเจริญพร เอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้แล น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับเพจธรรมมหัศจรรย์ ตามรอยสมเด็จโต สถานปฏิบัติธรรมพรหมรังสี มาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชา เทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ